สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือนำนะครับมีดของชาติพันธุ์นะครับ ราชาแห่งขุนเขาก็คือมีดม้งนะครับผม มีดม้งนะครับเป็นมีดของชาติพันธุ์นะครับเผ่าม้งนะครับไม่ว่าจะเป็นพะเยาเชียงรายพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับเชียงใหม่นะครับ ทุกที่ในประเทศแม้กระทั่งจังหวัดตากนะครับ มีดดังกล่าวนะครับสร้างจากเหล็กตัวนี้ครับ อุสเหล็กสปริงรถแทรกเตอร์ครับผม เป็นเหล็กที่ลูกค้านำนะครับซื้อมีดจากเสือนะครับแล้วติดใจว่ามันกินไม้ได้ดีนะครับเสือจึงนำมาสร้างเป็นมีดม้งนะครับ เล่มที่หนึ่งยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วกว้าง สองจุดหนึ่ง นะครับสันเจ็ดมิลน้ำหนักหกร้อยกรัมครับ ด้ามเป็นด้ามบ้องเหล็กนะครับ ความคมครับ คมจัดมากเลยนะครับ ออกแบบมาสำหรับการฟันโดยเฉพาะเลยนะครับ ราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับ เล่มที่สองยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วหนึ่งหุนนะครับผม กว้างสองนิ้วหนึ่งหุนครึ่งนะครับโคนสันอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า น้ำหนักหกร้อยกรัมครับ นะครับคำเมืองนะครับทั้งเหนือก็เรียกว่ามีดม่งนะครับผมพะเยาเจียงไฮ้นะครับจะชอบมีดแบบนี้นะครับในการเข้าสวนเข้าไร่นะครับผม นะครับเมื่อกี้เป็นภาษาเมืองนะครับภาษาเมืองแพร่เนาะ นะครับราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทครับผม เล่มที่สามยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วสองหุนกว้างสองนิ้วสันแปดมิลน้ำหนักห้าร้อยห้าสิบกรัมครับ น้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบกรัมนะครับผม ความคมครับ คมหวานเจี๊ยบเลยครับ คมหวานนะครับคมจัดตัดกระดาษนะครับ เล่มที่สี่ยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วกว้างสองนิ้วสันแปดมิลน้ำหนักห้าร้อยห้าสิบกรัมครับ เล่มที่สี่ยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับกว้างสองนิ้วสันแปดมิลน้ำหนักห้าร้อยห้าสิบกรัมครับ บ้องนี้ออกแน่นหนาถาวรเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับ เล่มที่สาม เล่มที่สี่ เล่มสุดท้ายยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วกว้าง สอง นิ้วสันเจ็ด มีน้ำหนัก ห้าร้อย กรัมนะครับผม ราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับผม ทุกเล่มแถมฝัก PVC ส่งฟรีนะครับ สนใจโทรหรือแอดไลน์กันเลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด นะครับผม ครับสำหรับวันนี้มีดม้งนะครับผม มีด ราชาแห่งขุนเขาก็ขอสิ้นสุดการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ